สวัสดีครับทุกคนที่ฟังช่องนี้อยู่ ผมโจครับ วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องแปลกๆ ที่ผมเจอสมัยเด็ก ตอนนั้นผมอายุ สิบสอง ปี อยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในอีสาน มีลำคลองอยู่ใกล้บ้านที่ชาวบ้านเรียกกันว่าคลองแสงลอย เพราะมีเรื่องเล่าหลายแบบ บางคนบอกว่าเห็นแสงลอยขึ้นจากน้ำตอนกลางคืน บางคนบอกว่าเป็นไฟเจ้าที่ที่ปกป้องป่าแถวนั้น แต่ลุงข้างบ้านผมสาบานว่าเคยเห็นอะไรที่เหมือนยานบินได้ลงมาที่คลองเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ผมตอนเด็กฟังแล้วก็ตื่นเต้น คิดว่าเป็นเรื่องเจ๋งๆ แบบในหนังไซไฟ จนคืนหนึ่งผมได้เจอกับตาตัวเอง คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ท้องฟ้ามืดสนิท ไม่มีแสงจันทร์เลย พ่อผมชวนผมไปหาปลาที่คลองแสงลอย ผมตื่นเต้นมาก เพราะปกติผมแค่ไปเล่นแถวคลองตอนกลางวัน แต่ครั้งนี้เป็นตอนกลางคืนครั้งแรก พ่อผมพกตะเกียงเจ้าพายุกับแหไป ผมถือไฟฉายเล็กๆ เดินตาม ทางไปคลองต้องผ่านทุ่งนา เสียงจิ้งหรีดกับกบร้องดังมากตอนแรก แต่ยิ่งใกล้คลอง เสียงพวกนั้นมันค่อยๆหายไป เหลือแค่ความเงียบที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ แต่พ่อผมดูชิลมาก บอกว่าเงียบแบบนี้แหละ ปลาจะมากินเบ็ดง่าย พอถึงริมคลอง พ่อผมเริ่มโยนแหลงน้ำ ผมก็นั่งมองแสงจากตะเกียงที่ส่องไปถึงน้ำนิดหน่อย น้ำมันดูนิ่งมาก แต่มันนิ่งแบบนิ่งเกินไป รู้สึกเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น ผมแอบถามพ่อว่าเคยได้ยินเรื่องแสงลอยที่คลองนี้ไหม พ่อหัวเราะบอกว่าแค่เรื่องเล่าชาวบ้าน ลมพัดก๊าซจากหนองน้ำก็เป็นแสงได้ ผมเลยคิดว่าพ่อคงไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ผมแอบมองไปรอบๆ เพราะในใจผมคิดถึงยานบินได้จากหนังที่เคยดู แล้วจู่ๆผมเห็นมันแสงสีเขียวดวงใหญ่ ขนาดประมาณลูกบาส ลอยขึ้นจากน้ำช้าๆ มันไม่เหมือนแสงจากไฟชาวบ้านหรือไฟฉาย มันเรืองแสงนุ่มๆ เหมือนมีชีวิต ผมตะโกนเรียกพ่อ พ่อดูนั่นสิ พ่อหันมามองแล้วแค่ยิ้ม บอกว่าคงเป็นผีไฟแถวนี้อย่าไปสนใจ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ผีไฟ มันดูฉลาดกว่านั้น แสงดวงนั้นลอยวนไปวนมาเหนือน้ำ แล้วเหมือนมันมองมาที่ผม ผมรู้สึกทั้งกลัวทั้งอยากรู้ อยากเดินเข้าไปใกล้ๆ ดูว่ามันคืออะไร แล้วมันยิ่งแปลกขึ้นไปอีก เพราะมีแสงอีกดวงลอยขึ้นมาจากน้ำเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็นสีฟ้าสว่างกว่าดวงแรกนิดหน่อย สองดวงนี้เริ่มลอยเคลื่อนด้วยกัน เหมือนเต้นรำอยู่เหนือคลอง ผมจ้องจนตาไม่กระพริบ คิดในใจว่านี่มันเหมือนยานบินได้ในหนังเลย ผมบอกพ่อว่า พ่อมันเหมือน UFO พ่อผมแค่หัวเราะบอกว่าแกดูหนังเยอะไปแล้ว แล้วก้มหน้าก้มตาโยนแหต่อ ผมงงมากว่าพ่อชิวได้ยังไง เพราะแสงพวกนั้นมันไม่ธรรมดาเลย แสงสีเขียวกับสีฟ้ามันลอยสูงขึ้น แล้วเริ่มเคลื่อนไปทางป่าข้างคลอง ผมตามมันด้วยสายตา มันลอยไปลอยมาระหว่างต้นไม้ เหมือนกำลังมองหาอะไรสักอย่าง ผมส่องไฟฉายตามไป แต่แสงจากไฟฉายมันเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด ผมรู้สึกหนาวสั่นทั้งๆที่เหงื่อออกเต็มตัว หัวใจเต้นแรงมาก เพราะผมเริ่มได้ยินเสียง เสียงเหมือนเครื่องจักรกลต่ำๆ ดังจากท้องฟ้าหรืออาจจะจากในป่าก็ได้ ผมบอกพ่อว่าได้ยินอะไรแปลกๆ แต่พ่อแค่โบกมือ บอกว่าคงเป็นลมหรือไม่ก็เครื่องสูบน้ำของชาวบ้าน แล้วสิ่งที่ผมไม่เคยลืมก็เกิดขึ้น แสงสีเขียวกับสีฟ้ามันลอยไปรวมกันเป็นดวงใหญ่ดวงเดียว กลายเป็นสีเขียวอมฟ้าสว่างวาบ แล้วมันพุ่งตรงเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ริมคลอง ต้นไม้นั้นสูงมาก ใบหนาทึบ ผมสาบานได้ว่าตอนแสงนั้นพุ่งเข้าไป ใบไม้มันสั่น เหมือนมีอะไรระเบิดเบาๆ แล้วทุกอย่างเงียบกริบ เสียงเครื่องจักรกลหายไป แสงหายไป เหลือแค่ความมืด ผมยืนนิ่งเลยครับ มองไปที่ต้นไม้ต้นนั้น มันดูปกติ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม ผมบอกพ่อว่าเราควรไปดูต้นไม้นั้น แต่พ่อผมแค่บอกว่า อย่าไปยุ่ง ปลามันไม่มากินเบ็ดแล้ว กลับบ้านกัน ผมงงมากว่าพ่อไม่สนใจได้ยังไง ผมแอบเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นนั้นนิดหนึ่ง ผมเห็นรอยไหม้เล็กๆ ที่โคนต้นไม้ เหมือนมีอะไรร้อนๆสัมผัสไว้ แต่ไม่มีกลิ่นอะไรเลย ผมอยากอยู่ต่อ อยากรู้ว่ามันคืออะไร แต่พ่อลากผมกลับบ้าน ระหว่างทางกลับ ผมเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นดาวเต็มไปหมด แต่ผมสาบานว่ามีดวงหนึ่งมันขยับเร็วมาก แล้วหายไปหลังเมฆ พอถึงบ้านผมเล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่าแสงพวกนั้นอาจจะเป็นไฟเจ้าที่ที่ปกป้องป่าหรือคลอง บอกให้ผมอย่าไปยุ่ง เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรสักอย่าง แต่ผมแอบคิดในใจว่ามันไม่เหมือนไฟเจ้าที่ที่แม่เล่า มันเหมือนอะไรที่มาจากที่อื่น ผมถามลุงข้างบ้านที่เคยเล่าเรื่องยานบินได้ ลุงบอกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ลุงเห็นแสงแบบเดียวกัน แล้วมีคนในหมู่บ้านหายตัวไป สองสาม วัน ก่อนจะกลับมาแบบจำอะไรไม่ได้ ผมยิ่งมั่นใจว่ามันต้องเกี่ยวกับ UFO หรือมนุษย์ต่างดาวแน่ๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกจนถึงทุกวันนี้คือ วันต่อมาผมกลับไปที่คลองตอนกลางวัน หวังจะดูรอยไหม้ที่ต้นไม้นั้น แต่รอยไหม้นั้นหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ผมถามพ่อถึงเรื่องคืนนั้น แต่พ่อแค่ยิ้ม บอกว่า แสงพวกนั้นมีมานานแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ ผมเริ่มสงสัยว่าพ่อรู้อะไรที่ไม่ยอมบอกผม แล้วคืนหนึ่ง หลังจากนั้น ผมตื่นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนเครื่องจักรกล ดังจากนอกหน้าต่าง ผมลุกไปดู แต่เห็นแค่เงารางๆ คล้ายอะไรลอยอยู่เหนือทุ่งนา แล้วมันก็หายไป ทุกวันนี้ผมยังคิดถึงแสงดวงนั้นอยู่เลยครับ มันเป็นผีไฟอย่างที่พ่อบอก เป็นไฟเจ้าที่อย่างที่แม่เชื่อ หรือมันเป็นอะไรที่มาจากนอกโลกอย่างที่ผมคิด ผมไม่รู้คำตอบ แต่บางคืนผมฝันว่าผมยืนอยู่ที่คลองนั้น แล้วแสงสีเขียวกับสีฟ้ามันลอยมาหาผม เรียกชื่อผมเบาๆ ผมอยากถามคนฟังทุกคน คุณเคยเห็นแสงแปลกๆ ตอนกลางคืนไหม หรือได้ยินเสียงอะไรที่อธิบายไม่ได้ ถ้าคุณเคยเจออะไรแบบนี้ คุณคิดว่ามันคืออะไร เล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ เพราะผมยังมีเรื่องแปลกๆ อีกหลายเรื่องที่เจอมา และผมจะเอามาเล่าให้ฟังในช่องนี้อีกแน่นอน ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เพราะผมยังมีเรื่องหลอนๆ และพิศวงอีกเพียบรอเล่าให้ฟัง บางเรื่องอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับเลยก็ได้